ที่เห็นอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสะพานตากสินมหาราชครับ อยู่ตรง อ่าเขาเรียกว่าปากน้ำจันทบุรีนะครับ เรามาอยู่ตรงข้างๆตึกแดงครับก็จะ มากินลมชมวิวนะครับ ของ อ่า สะพานตากสินนะครับ ซึ่งมองจากด้านด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี เรือประมงเรือหาปลานะครับอยู่ตรงนี้ด้วย อากาศร้อนจ้าเลย อากาศร้อนครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับเห็นสะพานไหมครับ มีรถวิ่งขึ้นนะครับ สะพานตากสินมหาราชครับ อยู่จันทร์นะครับ ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ อ่า วิวสวยงามครับ วิวสวยงาม มากินลมชมวิวนะครับ บรรยากาศ ท้องทะเลนะครับที่ อ่า ปากน้ำจันทบุรีครับ ปากน้ำจันทบุรี มองเห็นสะพาน ตากสินมหาราชได้อย่างชัดเจน วิวสวยงามครับ วิวสวยงาม ถ้าตกปลาแต่ไม่รู้ได้ปลาป่ะนะ ตกปลาไม่ค่อยมีปลาละมั้ง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ น่าจะเป็นวัดนะ ดูสวยงามเลยอะ สวย โบสถ์สีขาวนะครับ ดูสวยเด่นเป็นสง่าเลย นะครับ อยู่ที่ ปากน้ำจันทบุรีครับ ปากน้ำจันทบุรี แล้วก็จะมีตึกแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แต่วันนี้ เขากำลังทำบุญกันนะครับ มีทำบุญ ก็เลยไม่อยากจะเข้าไป โอเคครับ